ช่วงสั้นๆนะสั้นๆแป๊บเดียวจะแชร์เรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับการเคลมของมิตรแท้นะฮะ <coughs> เรื่องเคลมเนี่ยหลายท่านอาจจะติดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเรามาขายแล้วเนี่ยหลังจากขายคือบริการหลังการขายการเคลมเนี่ย จะเคลมได้จริงไหมหลายท่านมีหน้ามีตาทางสังคมมีชื่อเสียงมียศมีฐานะหน้าที่การงานขายมิตรแท้แล้วเฮ้ย หลังจากนี้จะเป็นยังไง ถ้าเคลมมาเคลมไม่ได้ ชื่อเสียงฉันจะหายไหมหน้าที่การงานฉันจะเป็นยังไงนะฮะจะโดนด่าไหมประมาณนี้ครับผมมีเรื่องราวจะมาแชร์ให้ฟังนะฮะส่วนเรื่องของการเคลม <coughs> เรื่องนี้ลงใน Facebook ของ ผู้เสียหายนะอวยมิตรแท้ชื่อเรื่องเลยนะ นี่ฮะของคุณออสกิติศักดิ์นะที่อำเภอที่ผมอยู่นะฮะแกโพสต์ใน Facebook ว่าสี่วันแล้วมาชนร้านกูพังเฉยทำเป็นเฉยทั้งคนทั้งมิตรแท้ประกันภัยเดี๋ยวกูเดือดนะฮะเพราะผมทราบข่าวคือบอกก่อนคือรถที่มาชนเนี่ยทำมิตรแท้ประกันภัยแต่ว่าไม่ใช่ทำที่สำนักงานผมนะฮะแต่แกโพสต์ลงมาในนี้ผมเอ้ยอยู่เฉยไม่ได้แล้วมันไม่ใช่นะฮะเราจะทำยังไง <coughs> ผมก็ติดต่อเข้าไปนี่คือภาพความเสียหายนะที่รถเข้ามาชน รถกรณีนี้ไม่ใช่รถชนรถไม่ใช่รถชนคนแต่เป็นรถชนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกก็คือเขาเป็นทั้งบ้านและร้าน อ่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ทำคาแคร์แล้วก็ขายแม็กขายยางนะฮะสภาพสภาพเบื้องต้นภาพความเสียหายนะฮะ นี่คือรถมิตซูเนี่ยคือรถที่เข้ามาชนสภาพความเสียหายชนเข้ามาปุ๊บดูนะมีร้อยเวรเข้ามารับทราบ อ่าตอนเกิดเหตุนะครับสภาพความชนความเสียหายรถเข้าไปชนที่เสานะยุบไปทั้งทั้งทั้งโรงเลย หลังจากชนผ่านไปสี่วันยังไม่มีความคืบหน้านะฮะมิตรแท้เข้ามารับทราบแล้วเขาส่งมาอีกผมผมเข้าไปติดต่อเขาแล้วอืมแล้วก็เขาส่งเข้ามาว่าเกิดฝนตกช่วงนั้น
เนี่ยพูดพูดใจยังไง
ฝนตก เขาต้องหยุดกิจการเพราะไม่สามารถทำได้นะฮะแล้วก็ฝนตกอีก
ไม่รางวัลด้วย
ปุ๊บ แล้วหลังจากที่ผ่านไป ทางผมเข้าแจ้งก็ไปที่ทาง ฝ่ายศูนย์บริการลูกค้าเขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยนะฮะ
แล้วรางวัลใหญ่ไว้ทีหลังอ๋อโอเค
นี่คือข้อเรียกร้องที่ทางผู้เสียหายพูดคุยกับทางฝ่ายที่มิตรแท้ส่งเข้ามาคุยพนักงานเคลมนะฮะ ค่าเสียหายทั้งหมดที่เขาเรียกร้องเขาส่งมาที่ผมด้วยแล้วก็ส่งมาที่ทางคุยกับทางมิตรแท้ด้วยแต่เขาเหมือนกับต้องการให้ผมไปเร่งอีกทีหนึ่งก็ค่าเสียหายทั้งหมดนะฮะที่เขาแจ้งไปก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อย กว่าบาทนะฮะประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าดูจากภาพทีแรกเนี่ยคือความเสียหายที่เกิดขึ้นสภาพของเขาเนี่ย ผมมองยังไงก็มันก็ไม่น่าอาจอาจจะไม่ถึงอาจจะใกล้เคียงประมาณแต่เขาเรียกมาเต็ม steam เลยผมก็เอาละเขาเรียกมาที่ผมแล้วเขาคุยทั้งสองฝ่ายนะคุยทั้งตัวแทนด้วยคุยทั้งทางแผนกด้วยเราก็โอเครับทราบเราก็บอกว่าคงเป็นหน้าที่ของมิตรแท้เพราะว่าทางมิตรแท้จะมีทีมงานเจรจาเข้าไปคุยนะฮะ แต่เบสเสร็จทั้งหมดทั้งมวลนี่คือภาพที่มิตรแท้มิตรแท้จ่ายทั้งหมดนะครับหกแสนกว่าบาทคือสภาพที่ที่ ที่พังแล้วก็กำลังดำเนินการซ่อมแต่วันนี้นะวันนี้เขาซ่อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คือขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่า มิตรแท้ของเราระบบการเคลมระบบการทำงานต่างๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า เราทำได้จริงเราเคลมจริงนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเคสเนี้ยมันเป็นเคสของไม่ใช่ผมไม่ใช่ตัวแทนในเคสนี้นะคือเป็นเคสของลูกค้าท่านอื่นที่เข้าไปชนแต่ว่าผมเห็นแล้วเราอยู่ในพื้นที่เราไม่สามารถที่จะปลดปล่อยปล่อยตรงนี้เรื่องตรงนี้ผ่านให้ผ่านไปได้เพราะเขาโวยขึ้นมาเพราะเพราะว่ามันส่งผลถึงผมด้วยเพราะว่าผมเป็น คิว เอ ในพื้นที่ถ้าสมมุติว่าเกิดเรื่องนี้มันโวยขึ้นมาเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กมันแรงใช่ไหมมันเร็ว อ่าพอมันผ่านไปเนี่ยมันจะวุ่นวายมากมาย ผมก็เลยถึงต้องเข้าไปจัดการเรื่องนี้ไปคุยพูดคุยเรื่องนี้นะฮะ แล้วหลังจากนี้หลังจากที่เขาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเขาถ่ายรูปโพสต์ลงใน Facebook ของเขาว่าขอบคุณมิตรแท้ประกันภัยรถคันอื่นที่จะมาชนร้านเขาเนี่ยขอให้ทำประกันมิตรแท้นะอ่าเขาพูดอย่างนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องประกันวินาศภัยเป็นเรื่องความเชื่อความน่าเชื่อถือนะฮะถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้นะฮะต่อให้ยกภูเขามาถมทะเลเราก็จะทำได้ขอทุกท่านมั่นใจในตัวของมิตรแท้ประกันภัยทุกคนที่จะก้าวเข้ามานะครับต้องมีความเชื่อก่อนคุณเชื่อในบริษัทคุณเชื่อในตัวคุณเองคุณเชื่อในทีมงานของคุณนะฮะรับรองความเชื่อนั้นมันจะส่งผลของคุณแน่นอนขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีความเชื่อว่าจะสำเร็จจงสำเร็จครับขอบคุณครับ
ครับเป็นไงครับเนี่ยครับเรื่องมิตรแท้เต็มร้อยนะครับทุกท่านนะครับโปรดนะครับผมว่างว่านะครับให้เป็นเลือดมิตรแท้เต็มร้อยอย่าง คุณเอกนะครับเชื่อมั่นในองค์กรเชื่อมั่นในศรัทธาอันนี้หนึ่งเคสนะครับคือทรัพย์สินนะครับเดี๋ยวผมจะขอเช็คเคสสดๆที่เจอกับตัวเองยังอยู่ป่ะยังอยู่นะขอเชิญนะครับคุณไผ่ครับคุณไผ่ขอเชิญเนี่ยหน่อยนะครับอันนี้เป็นเคสสดๆที่สัมผัสด้วยตัวเองนะครับมาเล่าถึงการวันนั้นเหตุการณ์อะไรของเขาที่เกิดขึ้นนะครับชื่อจริงไม่รู้นะครับขอชื่อขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะจับมือนิดหนึ่งโอเคนะครับคนนี้นะครับจะยังไงเดี๋ยวฟังดูครับ
ครับผมก็คุณไผ่นะครับปัจจุบันเป็นตัวแทนสายงานผมเองนะฮะก็วันนั้นช่วงสงกรานต์เนาะคุณไผ่
ใช่ค่ะ วันที่สิบเอ็ด
อ่า วันที่สิบเอ็ดอ่ะจำแม่นเลยผมจำไม่ได้แล้วก็ได้ผมได้รับโทรศัพท์สายนึงกำลังจะนอนแล้วล่ะวันนั้นพอดีผมนอนดึกนะครับประมาณกี่โมงฮะ
ตีสองค่ะ
<laughs> ตีสองนะครับมาเสียงแรกเลยคุณไผ่โทรมาตีสองมีอะไรเอ่ยนะครับคุณอ้นรถเกิดเหตุ ต้องแจ้งเบอร์อะไรนะครับ เบอร์อะไรวันนั้นจำได้ไหม
โอ้โฮ คือในตอนนั้นเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย ก็รู้สึกว่า คือจับประเด็นจับอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะ มัน มัน มันหลายอย่าง เพราะมันไม่เคยเกิดกับเรา แล้วไม่เคยคิดว่าเหตุนี้จะเกิดกับเราด้วย สิ่งแรกคือเบอร์โทร call center ก็จำไม่ได้ค่ะ แต่ยังโชคดีที่เมมเบอร์คุณอ้นไว้ แล้วก็เลยโทรหาคุณอ้นตอนตีสอง ภาวนาว่าคุณอ้นรับโทรศัพท์เถอะ ค่ะ
ก็นะครับก็คุณไผ่ก็โทรแจ้ง call center นะครับจำไว้นะครับถ้าในรถเกิดเหตุเราแนะนำลูกค้าทุกคนนะครับให้โทรไปที่เบอร์หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งนะครับของเราจะมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอดเวลานะครับแล้ววันนั้นพนักงานเคลมมากี่นาทีครับ
ตอนนั้นมาประมาณไม่เกิน จำได้ว่าไม่เกิน ยี่สิบ นาทีอะค่ะประมาณสิบห้า
ไม่เกินยี่สิบนาที อ่า นะครับ ตอนนั้นตอนคืนตีสองนะครับพนักงานเคลมมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ call center โทรติดตามเราตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่พนักงานเคลมกำลังจะเดินทางมา คอลเซนเตอร์ก็โทรมาแจ้งว่าตอนนี้พนักพนักงานเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางมานะคะอะไรเงี้ย
นะครับ ก็ดูสภาพรถกันนิดนึงอันนี้รถคุณไผ่ขออนุญาตโชว์นะครับนะครับรถคุณไผ่ โอเคเพิ่งทำประกันกันที่เพิ่งทำประกันเดือนอะไรฮะมกรา
มกราค่ะ
อ่ามกราเมษาเป็นนี้แล้ว <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลปรากฏว่าตอนที่พอลากรถกลับมาจากนครศรีธรรมราชนะครับมาชลบุรีนะฮะมาเข้าอู่นะครับ
ใช่
มาเข้าอู่ในเครือของเรานะครับ ผลปรากฏว่าอู่ซ่อมไหมครับ
อู่ก็เห็นจากสภาพแล้วเนี่ยบอกว่าน่าจะเอาคืนมายากอะค่ะ ก็เลยแนะนำว่าคือควรจะคืนทุนประกัน
อ่านะครับ
ค่ะ
คันนี้นะครับทำทุนประกันไว้ที่เท่าไหร่นะฮะสองแสนเท่าไหร่
สองแสนห้า
อ่าสองแสนห้าก็ได้รับเงินคืนมาเต็มจำนวนนะครับสองแสนห้าแต่ทีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อระหว่างนั้นเนี่ยผมประสานงานกับแผนกให้ตลอดนะครับว่าติดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่ามีปัญหาตรงที่ค่าลากรถนะครับ ค่าลากรถเนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยค่าลากรถคันนี้นะครับลากมาจากนครศรีธรรมราชไกลมากนะครับ ค่าลากรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยชดเชยให้ตอนนั้นรู้สึกเท่าไหร่นะหมื่นห้า
ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ยังหายไปอีก สี่พัน ใช่ไหมครับผมก็ลองประสานงานกับบริษัทให้นะครับว่าขอเอ่อขออนุโลมได้ไหมนะครับว่าเออจ่ายให้เต็มจำนวนนะครับ ก็ผ่านไปวันหรือสองวันนะครับ บริษัทก็ติดต่อประสานงานไปที่คุณไผ่นะครับ ผู้เสียหายนะฮะก็อนุโลมให้ เพราะฉะนั้นก็จะได้คืนทุนเต็มจำนวนครับ สองแสนกว่าบาท บวกกับค่าลากรถอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ก็รอรับเงินอยู่เนาะได้หรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไปที่สำนักงานใหญ่
ใช่ค่ะ ก็คือไปส่งไปยื่นเอกสารเองเพราะจะได้รวดเร็ว
อ่า
หลังจากนั้นก็ประมาณสักสิบวันนะคะ เมื่อวันที่วันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ได้รับเงินโอนเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อได้รับแล้ว ครับได้รับเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเคลมมิตรแท้เพราะฉะนั้นเราทุกคนขายมิตรแท้เรามั่นใจได้ว่าเคลมนะครับของเราจ่ายเต็มแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างหนึ่งเคสครับโอเคขอบคุณมากครับคุณไผ่
โอเคเนาะเชื่อมั่นในมิตรแท้แล้วนะครับ อันนี้เคสนี้เป็นเคสสดๆร้อนๆนะครับ โอเคถึงเวลาแล้วขอให้เชิญเชิญ จี เอ ทั้งหมดมาบนเวทีหน่อยครับ จี เอ นะครับ มาจับรางวัลกันนะครับ มาจับรางวัลกัน จี เอ นะครับ จี เอ นะครับอ้าวคุณหนิงไม่เป็น จี เอ ใช่ไหมหรือคุณสม